สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พาเพื่อนๆมาชม บอนนะคะ อันนี้เป็นบอนกระดาษ กระดาษอะไรนะ กระดาษป่าเหรอ ใช่ไหม ของคุณปุ้ยนะคะ ช่องสาระดีๆ ปุ้ยสาระดีๆนะคะ ที่ให้บ้านไร่วังพยอมมาต้นยังเล็กๆนะคะ ตอนนี้นะคะ ต้นเขาใหญ่มากๆแล้วนะคะนี่ค่ะ ใบของเขานะคะนี่ค่ะ มือก็ว่าใหญ่แล้ว ใบใหญ่กว้างมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังแตกหลอดใหม่ด้วยนะคะ อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลยนะคะ ยังตั้งไว้เฉยๆนะคะ แล้วก็เป็นกระถาง4 นิ้วด้วยนะคะ โคนต้นเขา จะเต็มกระถางแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ คุณปุ้ยให้มา5 ต้นนะคะ นี่ค่ะ แต่ต้นนี้น้องเล็กกับเขาเลยนะคะ ไม่โตนะคะ ใช่อย่างเดียวกันไหม คิดว่าใช่นะคะ เพราะคุณปุ้ยบอกว่าให้มา5 ต้นนะคะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวมีเวลาคงจะหลังสงกรานต์นะคะบ้านไร่วังพยอมก็ จะ ขุด ปลูกให้เป็นเรื่องเป็นราวนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ใหญ่มากๆเลยนะคะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นบอนกระดาษเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ คุณป้าประภัยศรีให้มานะคะ แต่ไม่รู้ว่าเขาด่างหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ ใบจะเป็นสีแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ใบจะมีจุดเหลืองๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าไม่สันทัดนะคะ เรื่องไม้ด่างแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คุณป้าประภัยศรีให้มานะคะ ให้มาตั้งแต่ต้นเล็กๆก็คิดว่าไม่รอดเหมือนกันนะคะ นี่จะให้ดูรากเขานะคะ รากเขาจะหากินบนผิวดินนะคะ ขาวเลยนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวจะต้องหาดินมาถมหรือเปล่า แต่ก็ตอนนี้ก็โตขึ้นมาเยอะนะคะ แต่จะเป็นคนละ สายพันธุ์กับ ของคุณปุ้ยนะคะ อันนี้ใบเขาจะแหลมนะคะ แล้วหูใบเขาจะติดซ้อนกันนะคะ ส่วนของคุณปุ้ยใบไม่แหลมนะคะ ใบจะมนนะคะ นี่ค่ะ ใบเขาจะมนแบบนี้นะคะ แล้วปลายใบเขาจะงุ้มลงด้วยนะคะ อันนี้ถ้าใครสันทัด ก็ช่วยแนะนำด้วยนะคะ ก็ปลูกไว้สวยงามนะคะ ถึงจะไม่มีใครนิยมก็ไม่เป็นไรนะคะ ปลูกพืชไว้เพื่อความสวยงาม เพื่อความร่มรื่นก็ดูดีนะคะ สดชื่นแจ่มใสนะคะ ส่วนต้นนี้ ไม่แน่ใจว่า เป็นกวนอูของยายสมหรือเปล่านะคะเพราะว่า ของยายสมกับของ นี่เขาแตกหลอดขึ้นมาใหม่นะคะนี่อีกหลอดหนึ่งนะคะ แล้วก็แตกหน่อขึ้นมาด้วยนะคะนี่ค่ะ ก็ไม่แน่ใจนะคะอันนี้ว่าของใคร ส่วนต้นนี้ก็ น่าจะเป็นบอนกระดาษนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าของใครแล้วนะคะชักสับสนนะคะ เพราะว่าบอนกระดาษนี้ให้มาหลายหลายคนนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ยังเป็นอีเหนานะคะอีเหนาใบใหญ่นะคะใบใหญ่หูกลางนะคะนี่ค่ะ ใบใหญ่ฝ่ามือของบาลายองพยองก็ว่าใหญ่แล้วนะคะใบเขาใหญ่กว่ามากนะคะ ก็ สูงก็ เกือบขาอ่อนนะคะสำหรับ อีเหนานะคะนี่ค่ะ ก็มีอยู่หลายกอนะคะนี่ค่ะกอใหญ่ๆนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นฮกหลงนะคะตอนนี้แตกหลอดขึ้นมาเป็น4ใบนะคะแต่ สีไม่ค่อยสดนะคะหรือว่าปุ๋ยน้อย อันนี้ก็เป็นทับทิมเม็ดเล็กนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นลูกไม้ก้านดำนะคะ แต่ก็สวยดีนะคะ ใช่ไหมใช่ ลูกไม้ก้านดำนะคะ ก็ยังมีต้นเล็กต้นน้อยนะคะที่ ไอ้หนูของยายกับ เพื่อนๆนะคะได้เข้ามาลุยนะคะหมดเลยนะคะแล้วก็พอดีฝนตกข้างบนนะคะนี่ค่ะ เป็นสแลมแบบนี้นะคะฝนสามารถที่จะหยดลงมาน้ำไหลมาเป็นช่วงๆนะคะทำให้บอนที่โดนน้ำเยอะๆหยดลงมานะคะนี่ค่ะดินแน่นนะคะ เดี๋ยวตรงไหนที่เป็นช่วงๆก็ว่าจะขุดออกนะคะแล้วก็ใส่กระถางเหมือนเดิมนะคะ ส่วนอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นชมพูอันดามันหรือเปล่านะคะนี่ค่ะ ใบจะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นเงาะถอดรูปนะคะ ส่วนอันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นอะไรนะคะแต่ใบใหญ่มากๆนะคะนี่ค่ะ ใบใหญ่สีตองอ่อนแดงนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นพัดโบกนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็เมื่อก่อนนี้ต้นสูงมากๆตอนนี้ต้นเตี้ยนะคะหรือว่าโดนแสงแดดมาก โอ้โห อะไรกินหมดเลย อะไรกินหมดเลย แหว่งเว้า ใบเสียหายหมดเลย อันนี้ตอนนี้ไม่ค่อยได้เข้ามาดูแลในตรงนี้นะคะเพราะมัวไปตัดหญ้าที่อื่นนะคะใบเริ่มเป็นแบบนี้นะคะคือใบเสียแล้วนะคะ จะมีตอนนี้มีลายแดงนะคะมาลงพวกบอนนะคะแล้วก็หนอนนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นแบ็กเมจิกนะคะที่อยู่กลางแดดนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นแบ็กเมจิกที่อยู่ในร่มนะคะ ว่าจะย้ายนะคะย้ายออกแดดก็ยังไม่มีเวลาเลยนะคะนี่ค่ะ ก็เต็ม2กะละมังเลยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะที่บอกว่า กลายพันธุ์นะคะนี่ค่ะ เห็นใบเขาเป็นแบบนี้นะคะแต่เขามีหนอนนะคะหนอนกินใบแบบนี้นะคะ ส่วนใบนี้นะคะที่บ้านไร่วังพยอม มาดูครั้งที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ หนอนเต็มเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ สงสัยจะเดินไปที่อื่นบ้างแล้วนะคะอันนี้ก็เด็ดทิ้งเลยนะคะ กินจนใบบางเลยนะคะสำหรับ หนอนนะคะ ไม่เอาไว้นะคะใครจะว่าใจร้ายกันนะคะบี้หมดนะคะ นี่ค่ะ ที่บอกว่า เขากลายพันธุ์นะคะนี่ค่ะที่แยกเอามาไว้ที่นี่นะคะนี่ ใบเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะทั้งหมดเลยนะคะที่แยกออกมานะคะอันนี้ก็ยังอยู่ในร่มนะคะยังไม่ได้เอาออกตากแดดนะคะ ก็เริ่มมีเพลี้ยหรือว่าหนอนเข้ามารบกวนเหมือนกันนะคะ อันนี้อยู่ในซุ้มนะคะ อันนี้ซุ้มจะเป็นหลังคาสังกะสีเลยนะคะก็ทำมาตรฐานเลยนะคะสำหรับตรงนี้ ก็จะมีสแลม กันลมกันแดดนะคะรอบเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นถุงเงินถุงทองนะคะสีออกเหลืองทองแล้วนะคะ นี่ค่ะ มีถุงใหญ่ๆแบบนี้แล้วนะคะนี่ค่ะ ตอนรับสงกรานต์นะคะ ต้นก็ใหญ่แล้วนะคะมีได้4ใบแล้วนะคะต้นสูงเลยเข่าแล้วนะคะนี่ค่ะแตกหลอดใหม่ ทั้งหมดใบนี้เริ่มเสียนะคะเด็ดออกนะคะไม่เอาไว้นะคะเดี๋ยวเป็นเผ่าพันธุ์นะคะ อ้าว อันนี้มีหนอน หรืออะไรกิน ใบแหว่งไปแล้วนะคะ ยายไปอยู่ไหนเอ่ย อันนี้ก็ สวยนะคะสำหรับถุงเงินถุงทองเขาจะมีหางแหลมๆแบบนี้ด้วยนะคะนี่ค่ะ เหมือนมีหนวดนะคะนี่ค่ะ ที่ปลายถุงนะคะ อันนี้ก็เป็นของ ช่องปุ้ยสาระดีๆ Channel นะคะที่ให้มานะคะให้มาจากต้นเล็กๆมากๆนะคะตะมุตะมินะคะตอนนี้โตเลยเข่าแล้วนะคะ ก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆแล้วก็เจ้าของที่ให้มานะคะจะได้ดีใจนะคะว่าต้นไม้ที่ให้บ้านไร่วังพยอมมานี้ ปลูกต้นใหญ่สำเร็จแล้วนะคะไม่ตายนะคะยังอยู่นะคะ ส่วนต้นนี้นะคะไม่แน่ใจว่าเป็น เจ้ากรุงไกเซอร์หรือว่าเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะถ้าใครช่วยดูจนถึง ท้ายๆคลิปก็ช่วยคอมเมนต์บอกมาด้วยนะคะอันนี้จำไม่ได้จริงๆนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็ยังเป็นตะละแม่นะคะไม่ค่อยโตนะคะ อันนี้เป็นฮองเฮา ส่วนตรงนี้ก็เป็นอีเหนา นะคะก็มีบอนสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ใช่บอนดำสตูลก้านชมพูไหมคะเพื่อนๆนี่ค่ะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมลงทุนซื้อมาเองเลยนะคะ ซื้อเง่าของเขามานะคะเขาบอกว่า เป็นบอนดำสตูลก้านชมพูนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะคะเพิ่งเห็นวันนี้นะคะไม่รู้ว่าเขาแตกหลอดมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ เพราะว่าปักไว้นานมากๆนะคะ นี่ค่ะ เอามาลงไว้แบบนี้นะคะก็ไม่เห็นเขาเกิดนะคะ อบใส่ตู้อบไว้ก็ 4-5 เดือนก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้บ้านไร่พยอมก็เลยเอามาลงดินไว้เลยนะคะทิ้งไว้เลยได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะคะ เปิดน้ำลด เช้า หรือถ้าไม่มีเวลาก็ลดเย็นนะคะ นี่ค่ะอันนี้เริ่มแตกหน่อนะคะอบไว้4 เดือนไม่ออกนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นตุ่มมาเดี๋ยวก็แห้งเดี๋ยวก็เป็นตุ่มหน่อขึ้นมาอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะมีแตกข้างล่างด้วยนะคะ แต่ก็มีอันนี้นะคะที่ขึ้นมา ก็ไม่รู้ว่า บอนดำสตูล ทั่วไปหรือว่าบอนดำสตูลก้านชมพูนะคะเพราะว่าที่สั่งมาก็คือ บอนดำสตูลก้านชมพูนะคะ ส่วนอันนี้เขาบอกว่า เป็นพญาจงอางนะคะ อันนี้ใครให้มาเอ่ย ไม่แน่ใจแล้ว อันนี้ก็อยู่ในร่มนะคะ ใบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นสิงหโมลานะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ ไปขุดในสวนคุณตามานะคะ เห็นอยู่หลงอยู่ก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรตอนแรกนะคะ ก็ไปขุดแล้วก็ไปดูนะคะว่าคือต้นอะไรนะคะ นี่คือสิงหโมลานะคะ เป็นสมุนไพรไทยนะคะ ที่ สามารถแก้ โรคได้หลายชนิดนะคะ อันนี้ก็คือ เป็นน้ำประปานะคะ ก็จะขาวๆแบบนี้นะคะ อันนี้ยังแตกใบอ่อนนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม <coughs> บอนสีของบ้านไร่วังพยอมนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ